จะนำเสนอแนวทางการแก้ปัญหาไอแอร์นะครับ แอร์ TRANE นะครับ มีปัญหาคอยล์ร้อนระบายความร้อนไม่ได้นะครับ เนี่ยช่างแมวก็ ให้ช่างเมย์ดัดแปลงนะครับ ขา นะฮะ ขาฉากนะคอยล์ร้อนนะครับ 60 เซนนะครับ ของ ชั้นอเนกประสงค์ของ VSV นะครับ ขานี้ครับ เราต้อง ดัดแปลงขาออกมานะครับ เพื่อจะ เลื่อนขาคอยล์ร้อนออกมานะครับ เพื่อให้เขาระบายความร้อนได้นะครับ แอร์เย็นไม่ฉ่ำนะครับ มีปัญหา ก็ ประมาณนี้ก็ ถ่ายช่างเมย์ครับ ไล่ยิงอยู่ เราเห็นคร่าวๆ แก้ปัญหาหน้างานนะครับ ใช้หัวยิงๆนะครับ ยิงเหล็กยิง ด้านนี้ อันนี้ยิงได้ไหมเนี่ย
Stop ไหม จะพอเดี๋ยว stop ก่อน
ว่าวเดี๋ยวว่าว พักยัง ถ่ายเลย
เอาแล้ว
ครับ 34.5 โอเคดัดแปลงขาใหม่นะครับ มีเปลี่ยนแผนนะครับนี่ทับบนนะครับ ได้รับน้ำหนักได้เยอะหน่อย
เอาดิยกให้หมด
เดี๋ยวยกให้
เอา
พอดี
เออเอา
เจาะให้ยิงกัน
คือเดี๋ยววันเนาะตอนนั้นไม่ยังตึง ได้แล้ว
นี่แหละพอดีแล้ว ยิงเลยยิงเลยเสมอแล้ว
งูได้กันแล้วบ่
ได้แล้ว ตรงกลาง
สไลด์มาแล้วถึง
ยิงตัวที่สองได้ไหม
ไล่ๆกันไปนี่
ตรง ลองไปดูกันสองตัวกันแล้วก็ไปยิงเล่นแอร์มาก็ยิง นั่นแหละ
เลื่อนเข้าไปบ่ได้เริ่มบ่
บ่ได้แล้วบ่ได้
เราจะยิงหมดเลย
ยิงเหล็กนะครับ ตัว นอนเปี้ยง เดี๋ยว โดนเหล็กมาละ
อืม
โอเค
อืม
เดี๋ยวขาค้ำกัน อันนี้
อ๋อ
ต้องค้ำขารับน้ำหนักนะครับ
ทำไม ถือมือเดียวมันยังไงไม่รู้
สั่นนะ ประมาณนี้ โอ้ดับน้ำเราไม่ได้มาเนี่ย ตรงไหมเนี่ย
ใส่ตาหนู
โนเล็งหน่อยตรงไหม เอาไม่ได้ไม่ได้เอาฉากอันนี้เลย
ไม่ตรง ข้างล่างมันเข้าไปมากกว่านะ
ใช่ไหม
ไม่ตรง
ไม่ได้ฮะ
ต้องเข้าไปอีกข้างบนเข้าไปอีก
พอไหม
เข้าไปอีก
พอไหม
อืม
เนี่ย
นั่นละ
ใกล้เคียงนะ
ใกล้เคียง
เอาไปค้ำในขึ้นบ่เอาเสียงไว้ในขึ้นเนาะ เสียงไว้ในชาคือกันตัดเอา ตัดเอาไปเสียงไว้ในชาขึ้นกัน
มันจะยิงยากที่ไหน ยิงนี่แหละ
บ่อย่างนี้ทะลุไปคนคือกัน
ใส่ไปเลยตัดเลย
ได้แล้วบ่เนี่ย
ไหนไอ้อีกอันนึงไหน ไหน กันฉายข้าง
เป็นบ่
ใส่แรงกด ตรงไหม
ตรงไหมช่างเมย์
เรียงไหนใกล้เคียงเอาแล้ว
อืม เออนี่นะเอา
เอาละเอาหยุดไปก่อนให้โนหยุดกล้องกัน โอ้ร้อน ขี้เหล็กร้อน
ไม่ไหวครับร้อนมาก
โอ้โหหัก พอเดี๋ยวหักเดี๋ยวหัก
อีกหนึ่งมา พอแล้วช่างหนู
ครับ ไปแล้ว
เอา มือ มือเดียวนะครับขาดมือเดียวครับ
ขาดค้ำนะครับแล้วน้ำหนักนะครับ
เจิดไปบ่ ได้ดิเอาเนาะ
เอาไปกันหมุนได้
อืม
เอาละ ของล่างเสร็จ พอ